แล้วมีสสอยู่คนหนึ่งของพรรคเขาเนี่ยนั่งอยู่ในห้องอาหารคอยโทรศัพท์รายงาน
อืม อืม
แต่มีคนที่ใจเย็นมากสองคนบอกอยู่เป็นเพื่อนสุเทพ คนนั้นชื่อชวนหลีกภัยกับบัญญัติบรรทัดฐานครับพี่น้องนั่งอยู่ในห้องอาหารเลย
ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
อืมนี่คือวันที่เขาบุกสภา
แล้วพอเขาจะบุกเข้าไปบุกเข้าไปไม่ได้เพราะมีพวกเราขวางเอาไว้เนี่ย
ฮะ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ให้เรานี่ไม่อยากปะทะ
อืม
เพราะถ้าปะทะต้องเกิดการสูญเสียเขาบุกมารัฐสภานี่เป็นเรื่องที่มีความผิดอย่างร้ายแรงนะครับ
อืม
พวกเราที่ไปเนี่ย ที่โดนแจ้งข้อหากันว่าไปหน่วยราชการนั่นโน่นนี่ไม่มีการกระทำรุนแรงแบบนี้เลย
ฮะ
และไอ้ทาริศสีดวงเนี่ยยังยัดเยียดข้อหาว่าไปบุกส่วนราชการอีก
ฮะ
ดูสิ
เอ่อไอ้ไอ้พวกเสื้อแดงที่ไปปีนั้นเนี่ยคือไปกระทืบรปภไปยึดปืนยึดอะไรไปหมดเลย
อ่าบุกเข้าไปในสภา
อ่าแต่ปีนี้ที่มวลมหาประชาชนทำเนี่ยไม่มีแบบนั้น
เราไปแค่หน้ารั้ว
อืม
ท่านรองสุเทพกับพวกเรานี่ต้องออกหลังสภาแล้วไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ซึ่งจัดเตรียมเอาไว้ทางด้านข้าง
ครับ
แล้วก็บินกลับไปที่ที่ราบสิบเอ็ด
แล้วหลังจากวันนี้ค่อยมีการประกาศพรกสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
ทีนี้ หลังจากวันที่เจ็ดเมษาแล้วเหตุการณ์ความรุนแรงของปีห้าสามเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเรื่อย
อืม
เก้าเมษาไปบุกที่ไทยคม
โอ้โหนี่
ไทยคมเนี่ยเป็นภาพที่สลดใจที่สุดครับพี่น้องเพราะกลุ่มเสื้อแดงที่ไปเนี่ยถูกปลุกระดมถูกปั่นหัวให้ใช้ความรุนแรงแล้วก็ไปพูดง่ายๆนะทำร้ายเจ้าหน้าที่ทหารแล้วทหารไม่อยากปะทะด้วยถูกยึดปืนปืนทราโวไป
ครับอันนี้มีภาพที่จำติดตาเลยฮะ
ทุบตีซ้อม
อืม
ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่มวลมหาประชาชนจะทำแบบนี้ครับมีแต่กลุ่มนปชเท่านั้นซึ่งถูกคนในระบอบทักษิณปั่นหัวยุยงให้ใช้ความรุนแรง
อืม ครับ ย้ำนะครับขีดเส้นใต้ว่าเรากำลังวิเคราะห์ความแตกต่าง ระหว่างม็อบที่แกนนำมีกองกำลังติดอาวุธและเตรียมมีแผนที่จะใช้ความรุนแรงก็จะปลุกปั่นมวลชนให้ปฏิบัติการด้วยความรุนแรงแบบนั้น
ครับ
มันต่างจากการชุมนุมที่ปราศจากอาวุธใช้สันติวิธีก็ต้องมีกิจกรรมชุมนุมที่ทรหดอดทนไม่สามารถที่จะใช้ความรุนแรงแบบนั้นได้
ครับ ครับ
นะ
ทีนี้พอหลังจากวันที่เก้าที่ไทยคม ถึงบอกว่าวันที่สิบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความตั้งใจ
อืม
หนึ่ง มีการโจมตีเจ้าหน้าที่ทหารด้วยการใช้ระเบิดสังหารใช้ปืนยิงเข้าไป มีคุณบาดเจ็บวันนั้นเนี่ย ถามว่าตายเฉพาะทหารไหมไม่ล่ะครับ มีประชาชนที่อยู่ตรงนั้นตายด้วย และมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศด้วยก็มีการวิเคราะห์กันว่าทิศทางที่ผู้สื่อข่าวต่างประเทศถูกยิงเนี่ย เรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันในศาลอีกนะครับ
ครับ
แต่มีการวิเคราะห์เหตุการณ์ในขณะนั้นว่ามีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธเนี่ย ตั้งใจให้ผู้สื่อข่าวตายเพื่อยกระดับให้เป็นเรื่องสากลครับ
อืม
แต่ที่หนักไปกว่านั้นถ้าจำได้ มีกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงด้วยกันคนหนึ่งถูกยิง แต่ทิศทางที่ออกในคลิป
ครับ
ที่ถูกยิงนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ทิศทางฝ่ายทหาร กลับเป็นเหมือนกับฝั่งเดียวกัน
ฮะ
จัดการกันเองฆ่ากันเองครับ
อ๋อ คนที่ถือธง
ใช่
คนที่ถือธงที่หัน
ใช่ครับ
จังหวะที่หันหน้ากลับมาจากทางฝั่งทหารอยู่ฝั่งโน้นนะฮะเขาหันหน้ากลับมาฝั่งนี้
ครับ
แล้วพอดีโดนยิงปุ้ง
ครับแล้วก็ล้มลง
ถ้าจากทหารแล้วก็ล้มลงถ้าจากทหารทหารอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
แต่เขาโดนยิงจากฝั่งนี้
ครับ
อ่า
ทิศทางการล้มมันแตกต่างกันเลย
อืม
เลยมีคนสรุปในขณะนั้นว่ากองกำลังของ คนชุดดำนั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรุนแรงว่าเจ้าหน้าที่ก็ตายผู้ชุมนุมก็ตายผู้สื่อข่าวก็ตายเจตนาจะยกระดับการชุมนุมขึ้นไปเพื่อนำไปสู่การโค่นล้มอำนาจรัฐในขณะนั้น คิดขนาดนั้น
อืม ฮะ
เขาพูดถึงการใช้กองกำลังปฏิวัติยึดอำนาจโดยกลุ่มพวกเขานะครับขณะนั้นถ้าจำได้
อืมใช่ฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเตรียมการมีกองกำลังอยู่ตั้งแต่ต้นวางแผน
ครับ
แล้วก็ใช้วันที่สิบเมษายนเนี่ยวันวอเวลานอ ใช้บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นลานสังหาร
ครับ
แล้วเจาะจงไหมว่าต้องเป็นพลเอกร่มเกล้า
ตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก มีคนวิเคราะห์กันว่า พลเอกพันเอกร่มเกล้าขณะนั้นเป็นพันเอกนะครับ
ครับ
ท่านเป็นนายทหารคนหนึ่งที่มีบทบาทอย่างสำคัญ ในการคลี่คลายสถานการณ์เหตุการณ์เมื่อปีห้าสองที่สามเหลี่ยมดินแดง ตอนที่กลุ่มนปชเสื้อแดงนี่แหละมายึดปิดถนนพื้นที่ในบริเวณนั้นแล้วก็พยายามจะยกระดับการชุมนุมขึ้น แล้วก็ฝ่ายของ หน่วยงานของรัฐในขณะนั้นนะครับคือสรสเนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยก็พยายามจะคลี่คลายสถานการณ์
ครับ
พันเอกร่มเกล้าในขณะนั้นก็เป็นนายทหารคนหนึ่ง ที่ทำให้ กองกำลังของเสื้อแดงเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติการได้เป็นผลสำเร็จได้เลยมีความแค้น
ครับ
ข้อที่ในรายงานคอปน่าสนใจก็คือว่า ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา มีผู้ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปแนวทหารบนถนนตะนาว และมีคนชุดดำ ที่ปะปนอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย ใช้อาวุธปืนชนิด อาก้ายิงเข้ามาที่บริเวณที่แถวทหารอยู่
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
มีกลุ่มของนายทหารซึ่งไปบัญชาการดูแลพื้นที่เนี่ยประชุมผู้บังคับบัญชาอยู่ที่หลังรถ
ฮะ
รถหุ้มเกราะสายพานลำเลียง
ครับถนนดินสอ
ใช่ครับถนนดินสอ
หน้าสตรีวิทย์
ใช่เพราะเขาเห็นว่าสภาพในขณะนั้นนี่ผิดปกติมาก
อืม
และมีกลุ่มชายฉกรรจ์ มายืนแถวหน้าของมวลชนที่ปิดล้อมทหารอยู่
ฮะ
แล้วมีการใช้รถเครื่องเสียงขนาดใหญ่เปิดเครื่องเสียงดังๆเพื่อกลบเสียงสั่งการของฝ่ายทหาร
อืม
ในเวลาที่กลุ่มผู้บังคับบัญชาชุมนุมเนี่ย มีระเบิดขว้างเข้ามาครับ
อืม
ในรายงานคอประบุว่า เป็นระเบิด ชนิดระเบิดสังหาร ซึ่งเหตุการณ์ที่ใช้ระเบิดสังหารนั้นเนี่ย เรียกว่า เอ็ม หกสิบเจ็ด
อืม
ก่อนจะขว้างระเบิดสังหารเนี่ยมีการใช้แสงเลเซอร์สีเขียวอ่อนชี้เป้ามาที่จุดที่มีการประชุมผู้บังคับบัญชากันอยู่
ครับแสงเลเซอร์แบบคล้ายๆที่เห็นอยู่ในจอเนี่ย
ครับ เนี่ยเขียวๆแบบนี้
อ่า ฮะ
เนี่ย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 แบบนี้เลย ซึ่งผมถามคุณสันติสุขครับ
อืม
ถ้าไม่เตรียมการมาเนี่ยมันจะออกมาจากไหน
เออ
เหตุการณ์บังเอิญมันจะเตรียมเลเซอร์มาได้
ครับมันเป็นการชี้เป้าบอกเลยว่าตรงนี้แหละเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้กลุ่มนายทหารผู้บังคับบัญชากลุ่มนี้ที่มันเคยทำลายแผนการเราเมื่อปีห้าสอง
ใช่ครับ ใช่ ครับ หลังจากในในคลิปวิดีโอนะครับยังมีการระบุในรายงานคอปอด้วยครับพี่น้อง
อืม
ว่ามีการขว้างระเบิดควันไปที่กลุ่มทหารก่อน เพื่อให้เกิดความแตกตื่นโกลาหลกำบังสายตาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ระเบิดสังหารสองลูกขว้างมาแล้วเป็นผลให้มีทหารเสียชีวิตสี่นายในจำนวนนี้รวมทั้งพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมต้องสิ้นชีพจากฝีมือของไอ้โจรชั่วพวกนี้แหละครับพี่น้อง
นี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญไหมไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีกองกำลังติดอาวุธเตรียมการไว้แล้ว
ครับ
และกองกำลังติดอาวุธนี้ก็เปิดเผยตัวเองในวันที่สิบเมษายน และเป้าสังหารส่วนหนึ่งก็คือพันเอกร่มเกล้ายศในขณะนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นคู่กรณีสำคัญของกองกำลังเสื้อแดงที่ปฏิบัติการล้มเหลวเมื่อปีห้าสอง
ครับ
มาแก้แค้นพูดง่ายๆอืมแล้วเราเมื่อสักครู่
ครับ อืม
คุณสาธิตได้วิเคราะห์ให้เห็นว่าพฤติกรรมของแกนนำผู้ชุมนุมที่มีกองกำลังติดอาวุธเนี่ย มันต่างจากพฤติกรรมของแกนนำที่ใช้สันติวิธี
ครับ
ต่างกัน
ครับ
เมื่อปีห้าสามเราได้เห็นความการเคลื่อนไหวของแกนนำที่ ดูเหมือนจะใช้ความรุนแรงอยู่ตลอดเลย เทเลือดเจาะเลือดบุกไปตีทหารทำร้ายทหาร
ครับ
ปลุกระดมผู้ชุมนุมให้เกิดความคลุ้มคลั่งทุกอย่าง ถึงขนาดว่าเกิดเหตุแล้วทหารจะไปโรงพยาบาลส่งตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืมจากคลิปใช่ ตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจที่สุดนะครับเพราะว่าในสงครามเนี่ย คนที่บาดเจ็บเนี่ยเขาจะไม่มีการเข้าไปซ้ำเติมกัน
อืม
จะเปิดโอกาสให้หน่วยเสนารักษ์เขาเข้าไปดูแล
ครับ
ทหารที่ถูกทุบตีบาดเจ็บเนี่ยถูกบรรทุกด้วยรถถูกบรรทุกไปด้วยรถที่เป็นรถกระบะ
อืม
ที่มีที่นั่งตอนท้ายและมีหลังคา กลับถูกกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งถูกปลุกปั่นยุยงให้ใช้ความรุนแรงด้วยการใช้ข้อมูลเท็จเนี่ยนะครับ บุกเข้าไปขวางรถไม่ให้ไปโรงพยาบาล ทุบตีแล้วลากคนที่บาดเจ็บลงมาจากรถทุบตีในคลิปนี้เห็นชัดนะครับ หลายครั้งที่เราฉายเห็นเนี่ยทหารวิ่งหนีไปแล้วจนกระทั่งไปจนมุมที่กำแพงก็ยังทุบตี
อืม
แล้วจนกระทั่งมีคนมาห้าม
ฮะ
นี่คือเป็นเป็นภาพที่ผมคิดว่ามัน มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ
ฮะ อืมแล้วจริงๆแล้วพฤติกรรมที่เราพูดคุยกันมาที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเทียบกับพศนี้ อย่างการเคลื่อนไหวของฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลพศนี้เนี่ย
ครับ
แทบไม่ต่างจากพฤติกรรมของเสื้อแดงเมื่อปีห้าสามมีอะไรบ้างเช่นกวป
ครับ
บุกไปไล่ทหารออกจากหน้าปปชจำได้ไหมฮะ
อ่า จากบังเกอร์เลยอืม
จากบังเกอร์เลย
และไอ้ไอ้ผู้ร้ายเนี่ยมันชุดเดียวกันเลยนะนั่นน่ะ
เออ ไม่ต่างจากปีห้าสามเลยนะ
ใช่ชุดเดียวกันเลย
อ่ะแล้วไอ้ผู้ชุมนุมเสื้อแดงบางส่วนต้องบอกว่าบางส่วนเนี่ยถึงขั้นทุบตีทำร้ายพระก็ทำร้าย
ใช่
พศเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่ง แล้วนอกจากนี้ กลุ่มคนที่ถูกโจมตีด้วยอาวุธสงครามเนี่ย ตัวละครที่ถูกโจมตีเนี่ยก็คือฝ่ายตรงข้ามกับระบอบทักษิณก็คือพวกเรา
ใช่
แต่ฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยไม่โดน
ครับ
ไม่โดนด้วยอาวุธสงครามไม่โดนอะไรเลย
ฮะ ฮะแล้วจับไม่ได้แม้แต่คนเดียว
อืม
จับไม่ได้แม้แต่คนเดียว แล้วมีเนี่ยเมื่อตอนสักประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมาก็ยังมีข่าว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่เวทีแจ้งวัฒนะ
ครับ
เนี่ยครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งครับคุณสันติสุขที่น่าจะหยิบมาวิเคราะห์พูดถึงระหว่างเหตุการณ์ปีห้าสามกับปีนี้ก็คือว่า ปีห้าสามเนี่ย เราจะมีข้อสงสัยเสมอว่าทำไมต้องเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร
อืม
ที่ออกมาปฏิบัติแล้วถูกกลุ่มนปช ซึ่งถูกปลุกปั่นยุยงให้ใช้ความรุนแรงไปทำร้ายและตำรวจไปไหน
อืม
ปีนี้ก็เหมือนกัน
ฮะ
ตำรวจไปไหน
พลเอกประยุทธ์ยังถามเลย
ใช่ตำรวจไปไหน
ว่าตำรวจเนี่ยเป็นคนต้องดำเนินคดีไม่ว่าจะกับฝ่ายไหน
ใช่ ใช่ครับผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องฟังผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ในขณะนั้น แล้วตอนทำงานสอชผมไม่ได้เป็นกรรมการแต่ต้องเข้าไปทำงานเพราะนายกอภิสิทธิ์ก็ต้องเข้าไปอยู่ในราบสิบเอ็ด ผมก็ต้องละเหตุไปอยู่ในราบสิบเอ็ดด้วยสามเดือน
ครับ
เพราะบ้านผมอยู่สายไหม เสื้อแดงไปเยี่ยมเยือนบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็มีคนเตือนว่าจะเกิดความรุนแรงเนื่องจากผมกำกับดูแลงานสื่อสารมวลชนของรัฐ และผมจะบอกคุณสันติสุขไอ้คลิปทั้งหลายที่ฉายกันอยู่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งฝ่ายผมเป็นคนดำเนินการ
อืม
แม้กระทั่งคลิประเบิดเนี่ย
ฮะ
ที่แยก ตรงถนนดินสอที่ลงกลางกลุ่มทหารเนี่ย
ฮะ ฮะ
คลิปนั้นเนี่ยซื้อมาจากผู้สื่อข่าวอิสระซื้อมานะครับ
โอ้ไอ้ฟุตภาพที่เราเห็นเสียงระเบิดลงตูมแล้วเสียงทหารร้องโอดโอย
นั่นแหละ
ลากกันไปปฐมพยาบาล
ใช่ฮะ
คลิปนั้นนะฮะ
ได้มาจากผู้สื่อข่าวอิสระคนหนึ่ง แล้วเป็นภาพเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่ไขกุญแจในหลายเรื่อง
ใช่
รวมทั้งภาพทุบตีทหารภาพนั่นโน่นนี่เนี่ยนะครับ ผมตอนนั้นเนี่ยใช้อำนาจรัฐมนตรีในการที่จะขอเทปบันทึกภาพจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง และให้เจ้าหน้าที่มานั่งดูทั้งคืนเลยเพื่อเอาข้อเท็จจริงวันที่สิบออกมาให้ได้
ครับ
แล้วเราก็เอาช่องสิบเอ็ดในขณะนั้นเนี่ยมาเปิดได้เห็นข้อเท็จจริง ไม่ใช่ช่องช่องสิบเอ็ดตอนนี้นะช่องสิบเอ็ดตอนนี้ใส่ร้ายมวลมหาประชาชนอย่างเดียวเลยมันคนละเรื่อง
ครับแล้วแล้วผมอยากจะบอกว่าคลิปที่คุณสาธิตพูดเนี่ยพี่น้องคงนึกออกนะครับก็คือคลิปที่เราเห็นทหารโดนยิงตุ้มแล้วก็ลากกันปฐมพยาบาลกันร้องโอดโอยยาวมาก
นะครับ
คลิปนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่มีข้อเท็จจริงภาพเสียงสดๆตรงนั้นเนี่ย เชื่อว่าคนไทยจะไม่อยากเชื่อเลย ว่าความโหดเหี้ยมอำมหิตของกองกำลังชุดดำที่ทำกับทหารไทยเนี่ย
ครับ
มันจะรุนแรงอำมหิตถึงขนาดนั้น
ครับ
แทบจะไม่อยากเชื่อจนมีหลักฐานข้อเท็จจริงนั้นออกมา
ใช่ฮะ ครับแล้วผมจะบอกว่าที่ผมตั้งประเด็นว่าตำรวจไปไหนเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ตำรวจ เรียกได้ง่ายๆเลยว่า ไม่ทำงานหรือแทบไม่ทำงานเลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ทางฝ่ายสอชได้รับรายงานว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจากจังหวัดหนึ่งแถบใกล้กรุงเทพเนี่ยสมุทรสงครามหรือสมุทรสาครเนี่ยเป็นกองร้อยปจนะ
แปลว่าอะไร
สองกองร้อยปจคือปราบจลาจล
ฮะ
ใส่ชุดไอ้ที่หมวกหนักๆอ่ะชุดอันเนี้ย
อืม ฮะชุดเหมือนโรโบคอปอ่ะ
โล่กระบองอ่ะเออ
อ่า
สอชระดมมาจากจังหวัดสมุทรอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้
ฮะ
ยกสองกองร้อย แจ้งมายังสอชบอกมาไม่ได้
อ้าว
อ้าวทางสอชถามว่าทำไมมาไม่ได้บอกมีมวลชนเสื้อแดงไปขวาง
ฮะ
ถามว่ามีมวลชนเสื้อแดงเท่าไหร่ร้อยคน
ร้อยคนไปขวางไว้
ตำรวจสองกองร้อย มวลชนร้อยคนขวางแล้วถามว่าทำไงยกกำลังกลับ
ฮะ
เออ ตำรวจสองกองร้อยมวลชนร้อยคนเนี่ยลงจากรถแล้วอุ้มมันออกไปข้างถนนทำได้แต่ไม่ทำ